สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Popklin นะคะจะมาดราม่าหลังหวยออกนะคะ วันนี้เรามีเรื่องสนุกสนุกจะเล่าให้ฟังนะคะ ที่เราซื้อนะคะ สองศูนย์สาม นะคะ เลขที่ออก เก้าศูนย์ ก็เราฝันว่าบ้านคนสนิทนะคะทำกับข้าวนะคะ ในหลุมกลมๆในแต่ในหลุมกลมๆอ่ะมันมีขี้ไก่ คนสนิทเรานะคะ ตีบอกว่าให้ซื้อบ้านเลขที่ ก็เลยไปซื้อบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สาม แต่ลอตเตอรี่นะคะ มันไม่มีนะคะ ลอตเตอรี่มี สองศูนย์สาม ก็เลยซื้อ สองศูนย์สาม จัดมาสองใบ พอเล่าให้แม่ฟังปุ๊บ แม่เราก็ตีไก่ก็เก้าไงคะ ผลสรุปออกมาก็ออก เก้าศูนย์ เออ คือตรงๆเลย แต่เราคิดไม่ออก เราตีไม่ออก แต่มันก็มีศูนย์นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าศูนย์อะไรนะคะ ยังบอกว่าเราฝันไม่แม่น อ๋อ ที่แท้ตีไม่เป็น บ้าบอที่สุด บุญมีแต่กรรมบัง